ดีพี่น้องพี่เวทีสวนลุมและพี่น้องทั่วประเทศและก็เวทีท่านหลวงปู่พุทธอิสระค่ะดิฉันนางกาลยาณีจูปางตัวแทนจากจังหวัดพระนครศรียาค่ะสำหรับดิฉันเองก็คือจำได้นะเปลี่ยนหมวกแต่ว่าก็เป็นป้าแพนเค้กคนเดิมแหละค่ะค่ะจำได้นะคะป้าแพนเค้กค่ะจะเปลี่ยนหมวกหรือไม่เปลี่ยนหมวกสโลแกนก็ป้าแพนเค้กชาวนาค่ะ วันนี้นะคะดิฉันกาลยาณีจุปางตัวแทนจั่อยาขอพูดความในใจแทนคนพี่น้องจังหวัดพระนครสิยาก่อนค่ะนะคะ,ะทุกท่านคงจะได้ยินนะคะว่าพรุ่งนี้วันที่15ตัดไม้ข่มนามของนกแสกคงรู้จักนกแสกนะคะพวกนี้ดิฉันจะเล่าไล่เลียงมาเลยนะคะพวกนี้นกแสกจะขึ้นะจะลงเรือจะลงเรือที่ ที่วัดวัดหันตานะคะเขาจะลงเรือตรงนั้นสร้างภาพมาทางเรือเยอะแยะนะคะแล้วก็จะมาขึ้นทางบกที่ท่าจันของเราแล้วก็จะเดินผ่านตลาดหัวรอเจ้าพรมเทคนิคตลาดเอแลวก็เจดี JD, นะคะเจดี JD, นักเลงของเราเพื่อเข้าสนามกีฬาจังหวัด นะะในการไปครั้งนี้ก็สร้างภาพตอนแรกบอกจะเอาช้างเดินนําหน้าลงเรือแล้วจะขึ้นเอาช้างจะสร้างภาพให้คนอยุธยาและคนทั้งประเทศเห็นโอ้โหมาทั้งทางเรือ,อมีช้างด้วยแต่ดิฉันเช็คข้อมูลแล้วแม้แต่ช้างยังไม่กล้าเดินยังไม่กล้าเดินด้วยเลยนะคะถ้าจะเดินสงสัยจะหมาหมานำหน้าอีนอกแสกแน่นอนพวกนี้นะคะ แล้วที่มันบอกว่าสนามกีฬาจังหวัดพระนครสียาพวกนี้จะมี2องแสนคนมาทั่วประเทศตัดไม้ข่มน้ำให้พี่น้องมวลมาหาประชาชนกลัวนะคะดิฉันในฐานะขอนิยาบอกแทนได้เลยนะคะสนามกีฬาเราบรรจุคนไม่เกิน1นึ่งมืนคนมันจะเอามาตรงไหน2องแสนคนกีดอกแซกมึงดูด้วยนะ,ะไอตัวไอเต้นดูด้วย มึงยะที่ไหนกูขนยาเนี่ยกูรู้มาได้ไม่เกินหน,นึ่งหมื่นคนแค่หมื่นห้าเนี่ยมึงต้องขึ้นคอขย e งขึ้นมันถึงจะยืนได้นะคะแล้วอายุทยา fc นะคะที่เป็นฟุตบอลดิฉันก็ไม่เคยรู้เรื่องฟุตบอลที่จะมีแข่งขันพวกนี้ยกเลิกไป เพื่อไม่ต้องการให้อีนกแสกมาสร้างภาพพอคนมาเชียร์ฟุตบอลมันก็จะบอกนี่ไงแดงทั้งแผ่นดินนี่ไงอยุธยาแดงทั้งแผ่นดินมึงอย่าเหมานะว่าคนยาจะแดงไปกับมึงมึงดูเสื้อกูก่อนวันนี้เสื้อกู <S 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 เห็นเสื้อแล้วใช่ไหมมึงเห็นเสื้อกูแล้วใช่ไหมว่ากูไม่ใช่แดงทั้งแผ่นดินมึงอย่าแอบอ้างอายุธยาแดงแผ่นดินนะ แค่พวกนี้ฟุตบอลนะฟุตบอลย้ายเพราะเขาไม่ต้องการให้มึงเอาภาพของที่พวกเชียร์ฟุตบอลมามึงจะมาบอกว่าแดงแทัง้งแผ่นดินและพวกนี้มีงานแต่งอีกหลายงานเดี๋ยวมึงก็ถ่ายลงใหญ่เลยโอ้โหแดงทั้งแผ่นดินกูบอกได้เลยไม่ใช่บรรจุไม่ได้เกินหมื่นวันนี้มึงวิ่งลอกกันเลยทั้งอำเภอเลยนะมึงวิ่งกันใหญ่เลยเอาอำเภอนี้ให้500อำเภอนี้พันห้าคนที่จะมานะ ดิฉันบอกเลยนะคะว่าต้องได้กับมันพันห้านะนายใหญ่ให้มันพันห้าอย่าเอานะสองร้อยอย่าไปเอาของมันนะสองร้อยอย่านะมันให้พันห้าบางอำเภอให้ห้าร้อยบางอำเภอพันสร้างผลงานปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านกันนันบางอำเภอไม่กล้าแล้วไม่กล้าลุกขึ้นมาชาวบ้านก็ไม่กล้าลุกมึงเอาหน้าไหนเนี่ยมึงหลอกเขาเรื่องข้าวเนี่ยเขายังไม่ได้เลยมึงเอามาสร้างภาพอะไรกูฝากไปถึงไอ้นายกสวัสดด้วยนะที่อบอกไ น้องสาวเนะี่ยที่ออกรายการช่องทว็ตนายกสู้สู้โครงการนี้ดีนักหนาโครงการข้าวและเป็นไงพาชีได้กี่คนที่วิทยาบุนนสลิเอาเงินไปแจกไปแจกที่บางไทรอำเภอเดียว400กว่าคนพาชีหคนอำเภอ,อไทยได้ไหมได้ไม่กี่คนส5บ้าอำเภอสิบหอำเภอมันได้แค่อำเภอเดียว400อคนนอกนั้นอำเภอละห 5, 5คนสาคนและอย่าสร้างภาพและอย่าทะลึ่งไปกับมันนะคะตอนนี้ เขาหูตาสว่างแล้ววันนี้ตอนนี้มึงก็ยังไม่นอนกันวิ่งให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันบอกออกมาเฮอะออกมาทำไมออกมาไม่มีผลงานออกมาแต่ชาวบ้านตอนเนี้ยโทรมาบอกไม่ออกแน่นอนมึงไปเ,เกณฑ์ไอโกตีมาเกณฑ์อกรุงเทพไปไอยุยากูประกาศได้เลยว่าไม่ใช่แดงแดงมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์และอย่าสร้างภาพนะคะอย่าสร้างภาพบอกได้เลยวิ่งให้วุ่นเลยพรุ่งนี้แม้มีการจะเอาช้าง จะเล่นก็เล่นของใหญ่แล้วช้างนําหน้าโธ่มึงอย่าพูดอีนอกแสกมันสเสียดจังไรจังหวัดกูมึงไปที่อื่นได้เลยอีนอกแสกมึงอย่าเอาจังหวัดกูมาเป็นตัวล่อว่าแดงทั้งแผ่นดินมึงไปเซ่มึงไปจังหวัดมึงเลยโกตีมึงอย่ามา,าจังหวัดวิยากูประกาศได้เลยกูต่อต้านมึงอยู่แล้วพวกนี้เช้าไปปิของกูเต็ไมไปหมดตามาตาม สะพานลอยกูก็มีแล้วนะพวกนี้มึงดูได้เลยกูต่อต้านอยู่แล้วพวกมึงกูต่อต้านอยู่แล้วกูไม่ต้องการให้พวกมึงมาเสดจังไรจังหวัดของกูอีนกแสกมึงจําไว้แล้วมึงอย่าแอบอ้างมึงอย่าอ้างนะว่าพวกนี้มาก็เป็นแสนก็กูบอกแล้วไงสนามกีฬาบ้านกูไม่เกินหนึ่งหมื่นคนไอสองแสนคนมึงเอามาจากไหนมึงเอามาจากไหนแค่คําพูดของมึงใช่ไหมกูบอกแล้วช้างยังไม่เดินยังมึงต้องหมานําหน้าอีนกแสก นะมึงเป็นคนที่จังไรที่สุดในประเทศไทยสร้างความแตกแยกให้ที่สุดนะและอายุยากูบอกได้ข้ารายการตอนนี้นะถ้าวางตัวเป็นกลางนะอย่าออกมาร่วมกับมันอย่าออกมาร่วมกับอีนอกแสกอายเข้ามัง่งอายุทยาเราเป็นเมืองหลวงเก่าเราเป็นเมืองหลวงเก่าเป็นราชนาะธานีเก่าทําไมต้องเอาอีนอกแสกมนาะเป็นผู้นำอ่ะมันมัน,มนต้องต้องเชื่ออะไรอีนอกแสกนะฮะ ต้องเชื่ออะไรตอนนี้กูเช็คข้อมูลหมดเลยไม่นอนผู้ใหญ่บ้านกำน,นันออกตอบมึงเดินหากันให้ว่อนเลยวันนี้เดินกันไหมกระทั่งตอนนี้ยังไม่หลับนอนพ่อพวกนี้มึงกลัวไม่มีผลงานกูบอกแล้วนะมึงอย่าอ้างนะฟังกันได้หนึ่งหมื่นคนสนามกีฬาไม่ใช่สองแสนบรรจุคนได้หนึ่งหมื่นคนและอย่าอ้างแล้วพวกนี้เขามางานแต่งกันอย่าเมาอย่าถ่ายรูปอย่าถ่ายรูปลงแดงทั้งแผ่นดินอย่า กูครั้งที่แล้วมึงมากันหน้าสารากลางรถบัสมีสิบเจ็ดคนมี13คนมาสร้างภาพนั่นคือไอ้วิเชียนพวงลำเจียดเรื่องชาวนามึงมาสร้างภาพกูยังจําได้เลยมาเผาหุน่นเผาลูกกูย,ยังจําได้แม่งมาจริงๆเท่าไหร่มันมาจริงๆเท่าไหร่อย่าสร้างภาพกันนะคะก็บอกพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรียยานะคะตอนนี้เรามีขึ้น107ถ่ายทอดช่างบูสกายตั้งแต่6โมง เช้ายันห้าทุ่มนะคะถ่ายทอดช่องบูสกายก็พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรียานะคะในฐานะที่ดิฉันเป็นตัวแนนตัวแทนของท่านนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเสียงนกหวีดของลุงกำนันเป่าขึ้นมาไหลนะคะเต็มออกเต็มออกไม่อันสนามกีฬากลางเก่าสนามกีฬาไอศาลา,สสา,ากลางเก่าแล้วก็ศาลากลางใหม่ที่โลตัสนะคะไปรวมพลกันตรงนั้นค่ารถสักบาทคุณจะไม่เสีย เต็มออกเต็มออกไม่อัน้นเราจะไปเจอกันตรงนั้นนะคะกาบขอพระคุณพี่น้องค่ะกาบขอพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพบกับป้าแผ่นเค้กนะคะป้าแผ่นเค้กจะมาถลกหนังให้ดูเรื่องโครงการรับจำนำข้าวค่ะกราบ <c oughs> ขอพระคุณมากนะคะขอบคุณพี่กัญญาณีที่อยู่เคียงข้างกันตลอดไปคนดุเมืองอยุทยาบวกคนดุเมืองโคราช <c oughs> ค่ะตอนนี้ใจชื้นขึ้นมาแล้วเพราะมีคนอยู่ข้างๆเยอะปกติจะฉายเดี่ยวเนาะที่นี่พอฉันพูดภาษากลางทีไรก็ไม่มันดอกเพราะว่าฉันพูดไม่ได้ใจต้องพูดภาษาโคราชเมื่อสักพักนี่คุณต้นแกอ่านว่าอ่านหนังสือว่าว่านายกก็ตั้งชื่อใหม่ให้นายกเป็นดอกอุตภิดฉันก็ตั้งมาในใจคือการแม่มันทั้งชนกัน ดอกอุตภิษนี่ลักษณะมันมันจะเกิดหนาฝนนะเกิดประมาณเดือนเดือนเดือนหกถึงเดือนแปดดอกมันจะติเตี้ยใหญ่แต่กลิ่นมันเด้อน้องเหม็นเหมือนขี่บวกมะเน่าดอกมันนี่ยอย่างงามแต่กลิ่นมันอ่ะเหม็นเหมือนขี่บวกหมาเน่าคิดดูก็แล้วกันว่ามันเหม็นขนาดไหนนี่แหละชื่อใหม่ของดอกไม้ต่อไปพวกเราต้องเรียกดอกอุตภิ์ นาะตั้งชื่อใหม่ให้เลยค่ะนกแสกนี่จริงๆฉันเปลี่ยนแล้วต่้งหลายสัปดาห์บอกให้เรียกนกตะกุมนกตะกุ้มก็ไม่มีใครเรียกตามนามันหอยเสกเงยเป็นนกตะกุมไปแล้วเรียกนกแสกไม่ได้เพราะนกแสกมันนาสว่างเหมือนดวงจันทร์เปรียบมันเป็นเสมือนนกตะกุมนามันตกจมูกมันย้อยลงมานาเกลียดนากลัวแต่อยากด่างีแม่เอ้ยอายุจันเจ็ดสิบแปดสิบ,บแล้วหาเกิน กูยังสาวกลัวกูยังไม่กล้าอยากดังพอบ้านมึงเลยเฮ้ยกูหลงึดแม่ได้ผัวหมอทำท่าละเวกปะ่ะถทาเองชาวนามีผัวหมอจิกายังอีหมอนี่ไหมฮึอา้ามันทำตัวแม่ยังกะสาวน้อยอ๋อๆอยางงั้นแหละโอ้ยมองไปตรงไหนก็เหี่ยวยานย่อยระเยระยายนางเอ้ยเป็นตายอยากอายเขา พูดกับเสียงมันฟังเขาแหงๆน่ะเสียงฉันทําใจไม่ได้กับเสียงมันฉันว่าฉันเสียงไม่ดีแล้วยเชิงดีกว่ามันก็หน่อยหนึ่งดอกเนาะฉันว่าที่นี่วันนี้ฉันจะพูดเรื่องเขาเรื่องกันจํานาเขานะ่ยฉันว่าพวกนี้น่ะจริงๆมันรู้จนแล้แผนของพวกมันมันรูดมาแต่ต้นแล้วว่าถ้ามันรับจำนำหมื่นห้าน่ะยังไงมันก็ขาดทุน แต่ฉันดูแล้วเวลามันขายในยอดขายจริงๆพวกเราขาดทุนรัฐบาลเราขาดทุนตันึ่งหกมันขายจริงๆมันขายโนมินีมันแค่5้าพัแค่นั้นแหละเมื่อกี้คุณต้นพูดพิษฉันดูในเอกสารแล้วฉันเห็นแล้วขาย5้าพัขายน่ะพวกมันน่ยยังไงมันก็ได้กําไรได้เปอร์เซ็นต์ได้ส่วนต่างแต่มันให้ประเทศไทยให้รัฐบาลเราเจ๊งมันจะทําให้พวกเราเจ๊งมันจะเอาให้ชิบหายมันว่าอยู่ไม่มีความสุข มันจะให้ประเทศไทยชิบหายด้วยนาเลี่ยมมันพูดแล้วมันคิดแล้วมันทําฉันว่ารัฐบาลนี่ทั้งชุดน่ะมันไม่ใช่จบกฎหมายจบอะไรอย่างที่มันว่ามาฉันดูแล้วฉันว่ามันจบไอ้นั่นเดี๋ยนนิเทศศาสตร์จริงๆจบนักแสดงทั้งคณะเลยมันแสดงเป็นทุกตอน โก้กก็เก่งแสดงก็เก่งป้าฉันว่าฉันจะไปขอรางวัลฮอลลีวูดให้มันหมดเลยเด็เนาะยื่นขอให้มันแท้ให้ทางคณะเลยตั้งแต่อีนังดอกอุตพิษนูไล่ลงมาเลยแม้เมื่อวานก่อนฉันได้ข่าวว่าอะไรมันมันมันจะแต่งตั้งใครนาผีอยู่ในโรงสามวันเป็นนายกว่ะโอ้ยพ่ออีแม่เลยขนาดงามขนาดนี้พวกกูยังขนหัวลูกเลยไอ้เปลมันเป็นนายกมันจะขนาดไหน เนี่ยสวยนะมองอะไรก็สวยยังเดินฉากให้ก็ขนหัวลุกแค่ฉันเห็นรูปมันฉันยังขนหัวลูกในทุกวันนี่โอ๊ยตายฉันทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้ก็นายกประเทศไทยในโลกนี้ฉันจะมีคนเดียวนี่แหละที่อีเล็กเต็ตแต่ตอแหลเป็นลักเนาะตอแหลเป็นลักเรื่องอื่นเป็นรองหมดเลยเรื่องตอแหลโอ้โหไลวันมันทำได้ตลอดเวลาอีบ้าเนี่ย แล้วมันสอนลูกน้องมันนะเป็นสเต็ปสเต็ปตามกันไปทุกคนเยไล่มาตั้งแต่นู้นเลยกีไอแลมโบไอตูไอเต้นไอนาครั้งคกวิอะไรจําไม่พดมันหลายคนโพดมันพดเหลือมันไปตรงไหนมันก็โกหกมันทําเป็นสางภาพนี่ฉันยังแค้นเลยนะลูกน้องมันเราม้างผู้ว่าบ้านฉันอะแมมมันหายพื้นที่กันชาวนาบอกว่ยีะขอตั้งเวทีตรงหน้าสลากาง มันรีบให้เสือเ้อแดงเขาไปตั้งเลยเอาไปรับสมัครนักโลกเวล่ะเสร็จแล้วก็ตั้งเวทีตะโกนกล้ากลากได้อยู่สองวันพี่น้องพอเงินจ้างมดดในพวกนั้นหนีรีบไม่เหลือตักตัวเลยวันฉันไปไม่เห็นตักตัวเดียวเลยไม่โผลวัวมาตั้งตัวเลยเวทีย่า่ใหญ่ฉันไปคอนบุรีนะ่ะแค่อำเภอเล็กๆอะ่ะคนนี่ย่างมากเขาบอกว่าจะมาดูป้าแพนเคก้กเวล่ะ<า> <laughs> นั่นเห็นไหมเราฉันบอกว่าฉันจิดังไม่รู้ตัว คนมาดูอ้อย่างหลายแล้วก็นาตรงสระกลางเอตรงย่าโมกับคนหลายแต่เสื้อแดงหายมืดตึบ๊บฉันมองไปไม่ได้ยินเสียงอะไรจะแอะเลยหายหมดเงินมดสงสัยมันหางบมาจ้างแค่นั้นไอ้พวกนี้มันชอบจ้างจ้างเบิอลเอายา,า,า,าไปล่อควายนะเคยกัดยาล่อควายไหมควายเนื้บ้านเราเรียกควาย,ยอพอล่อแล้วมอนกนเดินตามดอง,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 องไอ้พวกนั้นเป็นควายมดไอ้พวกขิวหญ่ขิวเงินเขาไง อยูกับตังเขาอยากได้กระตังเขาก็เดินไล่คาบกำยาอยู่ในมือเขานั่นแหละแค่กำเดียวนั่นแหละมึงมากูอยากรู้นะว่ามึงทำแผนจะใช้เงินหกสิบห้าล้านเนี่ยมึงจะมดจะเท่าไรนะมึงจะจ้างคนเสือเ้อแดงมานะหน่าไอ้นาเลียมมากูอยากรู้มึงเหมือนกันกูคูณบวกลบคูณหารดูแล้วถ้าเดือนละหกสิบห้าล้านเนี่ยโอ้ยที่มึงโกงไว้เนะี่ยหลายแสนเนะี่ยไม่เหลือดอกไอ้นายไม่เกินปีสองปีแล้วเพราะไอ้พวกนี้มันตะกะลูกน้องมึงนะ่ะตะกะทุกคนกูจะบอกให้อีนัง ดอกอุตภิษต,ตะกาตะการได้คืบเอาซอกได้ศอกเอาว่าโกหกหลอกกลวงสารพัดชื่อโกหกลูกพี่จนลายชื่อที่ไปเบอร์กระตังกระซัํากันแล้วมันกินหัวคิวกันเลยนะพี่น้องมันจ้างกาดมันบอกว่าเจ็ดร้อยห้าิบแต่จริงใจจริงประมาณสี่ร้อยาเรนลองนั่นใส่กระเป๋ามันมันทำเป็นเป็นมันก็รู้ว่าเขาหลอกนะ่ะ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งตระกูลมันแหละสามนายกเนี่ยมันรู้ว่าเขาหลอกแต่มันก็ให้เขาหลอกแล้วมันก็มาโกงพวกเราวางแผนโกงฉันตามติดตามทุกเรื่องมานี่มันโกงทุกสเต็ปเลยตั้งแต่ไฟฟ้าป้าป้าทีโอทีอะไรมันทําเป็นบริษัทแล้วมันเข้าไปซื้อหุ้นเสียบมูดดูความตะกร้าของมันจริงๆลูกพี่มันตะกร้าป่วยพวกนั้นอีกนะกินหลายกินจนรวยนี่ฉันได้ข่าวมานะมีคนบอกฉันทหารเรือฉันมีหมู่เป็นสี มันขโมยน้ำมันน่ะน้ำมันดิฟ่ะมันขโมยทุกวันดูมาทำเชื่อไหมว่าพวกที่ซื้อหุ้นร่วมก็มันน่ะโดนมันโกงแต่อยู่ในสายเลยพากันลงทุนร่วมเช่ลรอไอนาเลียมขโมยน้ำมันไอฉันว่าน้ำมันที่มันแตกรั่วตรงนั้นฉันก็ว่ารั่วตรงก้อสเม็ดหรืออะไรอ่ะใช่ไหมก้อสีชังน่ะฉันก็ว่าน้ำมันขโมยแน่เลยฉันสงสัยมันมานานอ่ะไอพวกนี้มันไม่ธรรมดาเราพี่น้องเลยเพราะฉะนั้นเราทำยังไงก็ได้ มีพี่น้องเป็นชาวนาเท่าไรนะฉันอยากให้พวกแกคิดแบบแผน MLM หนึ่งแต่ห้าชาวนาหนึ่งคนนั่งตรงนี้ประมาณ2องสามร้อยสีคนหนึ่งแต่ห้าเดี๋ยวเราจะได้ชาวนามาถล่มมันถ้าไม่มีชาวนาเนี่ยจะยากถ้าชาวนาไม่สำนึกนะว่าเราเนะ่ยคือโจทย์เราไม่ใช่คู่ต่อสู่ทางการเมืองฉันนี่ก็ไม่ใช่นักการเมืองลูกผู้ใหญ่จนจนคนนึง เพราะฉะนั้นไม่หวังผลทางการเมืองเพราะฉะนั้นเราต้องม,ถมัถทล่มมันยังไงมันก็ไม่มีเงินให้เราเชื่อไหมมันไปกู้มันไปขอเบอิกเงินงบอะไรต่ออะไรออกมานะงบไพ่แรงอะไรงบกลางเขานะ่ขอมายังไม่มีหมาสักตัวเซ็นเลยมันกลัวติดคุกมันไม่กล้าเซ็นตั้งแต่นายกยนยันลูกน้องมันละลุไทยแถวทกสวย,ยไม่กล้าเซ็นเลยไม่กล้าเซ็นเอาเงินมาแจากพี่น้องดอก พี่น้องไปต้องว่านั่งความหวังว่าให้อยู่เฉยๆไม่ต้องออกไปนะนิ่งๆเดี๋ยวรัฐบาลจะจ่ายนะไม่มีทางเพราะรัฐบาลมันมดความชอบทรมันไม่สามารถที่จะเซ็นเอาเงินตรงไหนมาได้ถ้าแน่จริงเมื่อเอาเงินพี่มาเลยไม่นางดอกอุตภิษมาเอามาใช่นี่ชาวนาแสนกว่าล้านกูจะวาเลยแหละกูจะเชื่อว,ว่าพวกมึงพูดจริงอยู่ทีเดียวนี่แหละน้องนํำโกโหกมดเออเพราะฉะนั้นเราต้องไปบอกพี่น้องเราน่ะมาเป็นโจทย์ให้เยอะที่สุดถ้าเรามีโจทย์ มากที่สุดน่ะมีเป็นล้านๆคนในรับรองเลยมันหงายฉดาทางคณะมันได้เลยไม่เหลือเพราะศาลเขาจะตัดสินจากความเป็นจริงที่มูนนีมันเยอะเงินมึงเอาไปไหนละมันยังแจ้งไม่ได้เลยมันปิดงบไม่ได้มาสองปีกว่าที่มันเป็นรัฐบาลอีนั่งนี่ไม่เคยปิดงบกระทรวงพาณิชย์ไอเต้นเนี่ยมันฉันว่ามันไม่โจบอะไรลงมันซื่อใบเอามันทำอะไรไม่เป็นจักอย่างดีแต่พูดเออมันทํา แค่ท like ําบัญชี้ส่งอ่ะพิดงบดุลของปีอ่ะของกระทรวงพาณิชมันยังทําไม่เป็นเลยเปรตแล้วมึงก็เที่ยวเล่าเขาดนาะดอ๊เต้นไปพูดตรงนั้นทีตรงนี้ทีดีอย่างเดียวอยู่บนเวทีระดมพวกเสือแดงตอแหลเขาเชื่อมันไงเออมันทําได้ตรงนี้เชื่อมันอยู่แต่ว่าต่อไปนี่มึงมดวาสนาอะไรนายพวกมึงจําไว้เลยพวกมึงพูดอ่ะลิ่นพวกมึงยาวไม่พอนะแถมเป็นสองฉกด้วยข้อมันโกหกทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อมาเราพี่นอ้องเชื่อมันมาเจ็ดเดือนแล้วยังไม่ได้กระตังใช่ไหมได้มาห้าพันก็ไม่พอหยอดตาแดงบ้านฉันยังเป็นตาแดงเป็นคางทูมเต็มอยู่เลยเพราะมันไม่พอหนีประชาชนเป็นล้ลานๆคนแล้วแค่แต่มึงเอามาแค่ห0 0 0ันล้านมึงเป็นหนีทั้งหมดแสนสามหมื่น 30, ล้านมึงคิดได้ยังไงของมึงงงเหมือนกันเออที่นี่ชาวนาน่ะอย่างโง่ ต้องฉลาดแล้วก็กล้าเหมือนฉันนะไม่กลัวตายลักตัวแต่ไม่กลัวตายอย่าก,กลัวตายมันฆ่าไม่มดุดมันฆ่าชาวนาฉันว่าไม่ถึงสิบคนพวกมันก็เรียบร้อยเรียบร้อยแน่นอนเพราะชาวนาไม่เหมือนกปอป,อป,อปอสะชาวนานี่เป็นโจดเป็นเจ้าของคดีเป็นโจด,เ,จดเข้าใจไหมเป็นโจดเพราะพวกมันเป็นจำเลยอยังไงมันก็ตายแง่แกออกมาเยอะๆพี่น้องออกมาเป็น เป็นโจทย์รัฐบาลดอกอุตภิษเนี่ยให้มันถล่มทลายเลยออกมาเป็นหลายๆล,ล้านคนแล้วต่อไปเนี่ยใครต้องการให้ฉันขึ้นเวทีสัญจรจังหวัดไหนเชิญได้เด้อผ่านพี่ปองก็ได้ทิ่ไปขึ้นให้ฉันไม่กลัวไปดงแดงฉันก็จิไปโสตายในชีวิตเนี่ยเนาะเห็นด้วยไหมพี่น้องต้องระดมช่วยกันเด้อ <ฮะ S 2> ไอที่เฮ้เฮนี ì, ่ททำไมช่วยไม่ได้นะ สัญญากันแล้วใช่ไหมค่ะก็ตบม,ม,ม,มือให้กับป้าเพนเค,ค้กนะคะเดี๋ยวเราขออีกสักนิดนึ่งค่ะคุณต้นจังหวัดราชบุรีหน่อยถ่าจังหวัดราชบุรีตัวแทงสวัสดีครับพ่อพี่น้องขายข้าวมาสี่ห้เดือนไม่ได้ตังค์สักบาทลูกอยาไปโรงเรียนก็ไม่มีเดียย๋ยวทำไมไม่ใช้เขาเลยแม่ถามธนาคารมาทวงค่าบาัตรเครด,ดิตแต่จะไหนไปให้หมนัน ให้ปูเป็นใจปูก็ไม่ใจเพราะมันมีตาจะให้หรอกม,รอมันจะทำยไงดีข้าวก็ไม่ได้กินมาสี่วันแล้วกินแต่ก,กว๋วยเตี๋ยวลำบากใช้คิดปากคุ้มใจหัวงอกก็แล้ว,ก,ก,ก,ลวก,กินเต้ไอ้ปูตาก็ไม่ได้สักทีรู้จะทำยังไงจะบอกไอ้ปูมันไม่อยู่บ้านชีวิตจะดีสุดอ่ะที่อื่นไม่อยู่ไม่ได้หรอกไอ้ปู มูอยู่กับยูเว่นุุลพีดไล่มึงอยู่สวัสดีครับพ่อแม่น้องค่ะก็เพราะอ่าค่ะพวกเรานะคะในนามจังหวัดพระนครศรียาแล้วก็ป้าแพนเค้กป้าแพนเค้กลาดบุรีนะคะก็ค่ะโคราชอ่าโคราชค่ะอ่ะวันนี้พวกเราก็มาอ่าระบายความในใจโดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรียาพวกนี้นะคะพี่น้องชาวยาอย่าลืมนะคะอ่าพวกนี้เดี๋ยวเราจะดูกันว่าใครเดินนําหน้าอีนกแสก เรายยาออกไปนะคะเสียงนกหวีดเมื่อไหร่ศาลากลางเก่าศาลากลางใหม่เต็มออกเต็มออกไม่อัน้นวันนี้พวกเราทั้งหมดที่อยู่บนเวทีเรานอ,นอนกันอยู่ที่เวทีแจ้งวัฒนะของหลวงปู่พุทธอิสระว่างไปเยี่ยมเยีย,เย,ยนเรานะคะอาหารเพราะอาหารอร่อยนะคะไม่ใช่อาหารเพราะอาหารอร่อยดนตรีเพาะพิธีกรเราก็รูปหล่อสองคนนะคะไปเจอกันที่เวทีแจ้งวัฒนะได้วันนี้ดิฉันพร้อมคณะต้องกราบสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากครับแหมผมบอกแล้วไงค,ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนี่แหละครับคนจะถลกหนังนกแสก